ความซนของเจ้าไข่เจียวนะครับไข่เจียวเนี่ยเป็นหมานะฮะ
ค่ะ อืมอุ้ย
ซนขนาดไหนครับดูฮะอันนี้
เฮ้ย
ดูครับ
อุ้ย
เจ้าของก็นึกว่ามันซนนะฮะ ทำไงดีครับมันไปติดอยู่ในกระป๋อง
ตัดคอหมา
ตัด
ตัดตัดอะไร
ตัดคอหมานี่แหละฮะเฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
ตัดกระป๋องครับ
กระป๋องพลาสติกนะ
เออ
โอ้โถ
นี่ฮะไปติดอยู่ในกระป๋องพลาสติก หายใจไม่ออก
อืม
นะครับ อุ้ยเป็นหมาของบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองนะครับ
อืม
หมู่ที่หกตำบลโพสามอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เออ
นะฮะ อ่าพอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ไปช่วยโอ้ยมันก็
มันก็สัญชาตญาณเนาะดิ้นเลย
ดิ้นเนาะ เออดิ้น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 อยากออกก็อยากออกนะครับ แต่ก็ดิ้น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 
อืม
เจ้าหน้าที่ก็พยายามอยู่พักใหญ่แล้วครับ
อุ้ย กัดนั่นน่ะ
อ่า
ระวังนะสัญชาตญาณหมาเนี่ยนะ
ความจริงน่าจะยิงยาสลบไปก่อนเลยนะ
โอ้โหเรื่องใหญ่ไป
อ้าวโอ้โห
หมาเขาเชื่องเพียงแต่เขาตกใจทำอืม
เหรอ นี่อีตอนตัดก็จะลำบากลำบนหน่อยกลัวว่าจะไปทำให้เขาเจ็บไง
อ๋อ
นะฮะ
อ่า
แต่ที่สุดแล้วก็ ช่วยไข่เจียวได้นะครับ
เอออะ
ที่สุดแล้วก็ช่วยได้ตอนนี้ก็สอบถามไข่เจียวว่าทำไมเอาไปใส่
ค่ะ ถามได้ความว่า
ถามก็ได้ความว่าก็เห็นคนเขารณรงค์เรื่องโควิด สิบเก้า
ใส่หน้ากาก
เออ เออใส่หน้ากากอนามัย
อ่าอ่า
ไม่มีหน้ากากอนามัยหมาไง
ค่ะก็เลยเอาโหลมาใส่ซะเลย
เออ ก็เอาขวดโหลใส่เลยกลัวเป็นโควิด ว่างั้นท่านผู้ชมค้รับ
โอ ยไข่เจียวเอ้
อืม
ย สงสัยจะเข้าไปกินอะไรละมั้งเอ๊
นี่ออกได้แล้วฮะ เอออยากกินขนมไงอยู่ในกระป๋อง
ออกได้แล้ววิ่งปลอเลย ค่ะ
ครับ